สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Sword เอ้ย ไม่ใช่ เกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ก็เนื่องจากอัปเดตก็ จะเข้ามาเล่นเลยนะครับ การอัปเดตก็จะมีประดับฮีโร่แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อน ตอนนี้ก็ยังใส่ประดับให้ฮีโร่มั่วๆนะครับอ๋อปลดล็อกไม่ได้อีกไม่ผ่าน60คนนึงเหรอ นี่ครับ เป็นเวอร์ชันอัปเดต 1.74 นะครับ พอดีก็จะได้เดอะแบก1คนนะครับ คุณ SEOJ123 ครับ ไม่รู้ออกเสียงแล้วก็คุณเออร์เลอร์ครับ EXE แล้วก็น้อง GPD ซิล่าครับ ชอบนะก็ซิล่า ตามด้วยคนเวียดนาม เอลอยู่นั่นแหละ ผมออฟดาบ ยังไม่ได้นะครับ แลกมาแล้วครับเนี่ยครับ มันไม่ได้เหมือนตัวนี้ครับ หมดไป500-600อ่ะ500-600เท่าไหร่100 ล้านเพชร นี่ครับ ไม่ได้ออฟเหมือนนี้ได้ออฟนี้แทนครับยังเป็น1ดาวอยู่นะครับ แล้วก็มี Isme นะครับ56 <laughs> ก็มีอัปเดต ก็มีเดี๋ยวผม ผ่อนเสียงก่อนนะครับเสียงเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะดัง เอ้ยอันนี้ก็เบาไปโอเคเอาแค่นี้ ก็มีครับอุปกรณ์เครื่องประดับสามารถใส่ฮีโร่ได้นะครับแล้วก็มี Limited Titan Speakerman Titan Cameraman อันนี้มัน น่าจะเป็นเหตุการณ์มั้งครับแล้วก็2ดาบใหม่ครับอีกดาบหนึ่งผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอไปสืบอีกทีครับ ดาบใหม่อีกดาบหนึ่งก็คือที่ผมแลกมาแล้วครับเป็น ดาบหอกครับ ของผมเป็นบวก1ดาวนะครับ damage อยู่ที่ 10,930 358ครับ แล้วก็มีอัปเดต auto level อ๋อเราไม่ต้องอัปเดตเอ้ยเราไม่ต้องไปตีบวกแล้วมั้งครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ น่าจะ กดรับจากกล่องนั้นแล้วได้มาเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ Master Critical Damage อันนี้ Damage ไฟประดับคีมันแรงเลยเหรอเดี๋ยว จะว่าไปผมก็ ยังไม่ได้รี status นะครับ ตอนนี้ก็มี ฮีโร่ขุน skill กวาด bomb เคลียร์มอนสองตัวนะครับ จะเรียกว่าสองคนเลยก็ไม่ใช่ ฮีโร่ทูครับฮีโร่เทพทู ก็จะประมาณ700กว่าบาทนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทย ถ้าเป็นทางฝรั่งเขาแบบพวกดอลลาร์หรือ เขาถือว่าไม่แพงครับ พวกนี้มัน ถ้าเขาเติมมันเติมหนักได้ครับ แบบไฟประดับมันตีแรงนะครับแมเมด ไหนเขาใส่อะไร เรื่องประดับผมยังไม่รู้นะครับ ผมก็เข้ามาแล้วก็มาอธิบาย แบบเพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งมาเข้าครั้งแรก เห็นแล้วผมเปลี่ยนประดับก่อน เอาแบบเด้งเลือดก่อน ยังไม่ได้รีเลย ไม่ต้องทำละ ไหน อ๋อ เขาใส่ประดับให้ขุนครับ เอ้ย ให้ฮีโร่ครับเขาคงจะแรงขึ้นจริง ส่วนผมเป็นฮีโร่ถึกครับ เอามาเนี่ย จะป้องกัน3วิขึ้นหนึ่งก็คือฮีโร่ทอนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ <laughs> ไม่รู้จะใส่อะไรให้มันครับ เนี่ย ใส่ <laughs> Titan SpeakerMan ให้ทอแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอากระบองดับไปแบบ cooldown พวก รี skill อะไรเงี้ย ให้เอ้ย เปลี่ยน map ละ ให้แม่นาง healing ครับเนี่ยครับ ก็มาถึงก็ มาลุยหอเลยนะครับ ตอนแรกผมแบบไป off ดาบอยู่นะครับพอเอาดาบจากหอใหม่ก็ ไป off ดาบทันทีเลย สรุปนะครับก็มีอัปเดต 1.74 ก็คือมีดาบหอใหม่ครับ ไปแลกมาได้นะครับ เล่มหนึ่งก็ ใช้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 25,000 เพชรนะครับ แล้วก็ ออฟ มีก็คืออัปเดตประดับสามารถใส่กับฮีโร่ได้นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวผมขอรี status ก่อนนะครับ รี status เลย เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยไม่มีที่ปลอดภัยเลย โอ้ด่าน53แล้วมันเริ่มแรงแล้ว ไม่ต้องรีแล้วมั้ง ไม่เป็นไรครับรีแบบ เอ้ยรีแบบ too fast 100เอา100แล้วกันโอ้โห นี่ครับผมก็ รี เฮ้ย92แล้วเดี๋ยวเลย เดี๋ยวตอนนี้อยู่เฉยๆคือกดรี status นะครับ500แล้ว แล้วก็เลือกสัก ให้มันอยู่ได้สัก wave น่าจะไปได้70มั้ง เดี๋ยวนะครับ เอาสัก160,000น่าจะโอเคแล้วก็ลง เฮ้ยลืมไว้ เดี๋ยวเพื่อความเร็ว10เฮ้ยตาย ตายป่ะเนี่ย ไม่ตาย แล้วก็อัพไวสัก โอ้โหด่านนี้ เดี๋ยว ลงเลือดเลยดีกว่า ตามสถานการณ์นะครับโอเคเอาแค่นี้แหละ ผมก็รี status ตอนนี้ก็อัพคี100นะครับความเร็วประมาณ49นะครับ ที่เหลือลงเลือดแล้วก็ไปลง attack ครับเลือดก็อัพประมาณเกือบ200,000ครับ ช่วยเขาตีหน่อย มีคนบอมเคลียร์มอนอย่างน้อย2ครับ ฮีโร่ได้พอดีก็แบบงานจะเร็วหน่อยนะครับได้ฮีโร่2คนครับ <laughs> อยากเรียกว่า2ตัว นี่ครับอัปเดตใหม่ 1.74 ก็จะประมาณนี้ครับ1เลยครับสรุป ประดับสามารถใส่ฮีโร่ได้ครับแล้วก็2ดาบใหม่ครับ แค่นี้ครับ ดาบหอใหม่อีกเล่มหนึ่งผมไม่รู้ว่ายังไงนะแล้วก็ ไอ้ระบบดาวตรงนี้ครับเนี่ย วันหนึ่งกดได้ครั้งหนึ่งนะครับ จะ cooldown 17 ชั่วโมงครับ โดยใช้เงินประมาณน่าจะประมาณ 300M นะครับ ใกล้70แล้วครับ นี่ครับ เสียดายไม่มีกุญแจเหลือกุญแจไหน ไม่ได้กดเข้ามาเข้าเกมเอาเหรอ โหเลือดกล่องก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ ดาบผมก็ออฟรู้สึกว่า ผู้พัฒนาจะ น่าจะเพิ่ม rate การออฟดาบยากครับ ปกติผมไม่เคยใช้เกินประมาณ500จะเรียกว่า 500M ก็ไม่ใช่500พันล้าน อันนี้ใช้เกินแล้วนี่ผมมี1จุดเท่าไหร่อยู่เลยเหลือแค่นี้เนี่ย เริ่มหนักแล้วครับโอ้ไปได้สูงแล้วเนี่ย71แล้ว พอดีได้คนแบก2คนนะครับต้องขอบคุณด้วย คุณ X Error แล้วก็คุณ อะไรล่ะ คุณขาประจำไม่ลืมชื่อไม่รู้ออกเสียงไหมเซโจครับไม่ใช่เซโจ CEO J123 ครับ ปิด auto เลยครับ auto พอดียังไม่ได้ใช้ auto click นะครับขี้เกียจเอามาใช้ <laughs> มันก็เลยแบบจะมีเสียงการคลิกเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดก็อยากกรอบๆหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ขี้แตก ขี้แตกเลยเพื่อนเพื่อนลอยไหมน่ะ ต้องใช้ auto แล้วแบบโยกดีกว่าครับ อ๋อรู้แล้วผมโดนไฟ ผมโดนไฟ อู้ไปแล้วไปแล้ว เด้งเลือดก่อนให้คนอื่นรับแทนก่อน นี่ครับจะอมตะ3วิครับจากนั้นก็จะไม่อมตะแล้วครับ ของพอ ตอนนี้พยายามจะเข้าทีละตัวนะครับ นั่นไง ขี้แตกออกมาแล้วจบที่ ด่าน74นะครับ ตายออกมาแล้วครับ ตายออกมา นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการลงหอใหม่ครับนี่ครับเดี๋ยวเอาให้ดูเลยเนี่ยนี่ครับดาบใหม่ damage 14,555นะครับตอง5แลกใช้แพทใช้เพชรแลก 25,000นะครับ นี่ครับจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเอารางวัลก่อนครับ นี่ครับรางวัล ปึ๊บ ไอ้แดงๆนี่ผมเคยได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับ ไหนมันอัพเด้งให้เลยไหน select อ๋อนี่ครับระบบใหม่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เร็วกว่าเดิม โอเคนี่ครับก็จะประมาณนี้การอัปเดตก็คือ อันที่3ก็เลยก็คือแบบ กดอัพเวลออร่านะครับเราก็แบบติ๊กรวบมันทีเดียวนะครับแล้วก็แบบยัดเข้าไปทีเดียวก็กดถูกครับมันก็แบบรวมให้ทีเดียวครับถือว่า เพิ่มความเร็วในการอัพเลเวล เร็วกว่าเดิมมากครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ